เมนูง่ายๆที่ทำกินแล้วฟินสุดๆ ต้องยกให้ปอเปี๊ยะแฮมชีสเลยจ้า ที่เดียนใส่เชดด้าชีสฟินๆด้านใน รสชาติจะหอมมันกลิ่นชีส ทานกับแฮมละมุนมาก เจ๊หมูมาแจกสูตรน้ำจิ้มมายองเนสซีฟู้ดให้ทานคู่ตัดเลี่ยนด้วยนะจ๊ะ บวกกับเวลากัดไปแล้วเจอแป้งปอเปี๊ยะที่ทอดจนกรอบสะใจด้านนอก ฟินน้ำตาไหลไปเลยค่ะ ไม่รอช้าไปจดสูตรกันเลย ขั้นตอนแรกทำน้ำจิ้มมายองเนสซีฟู้ดกันก่อน ใส่กระเทียมลงในเครื่องปั่น พริกขี้หนู น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดเลยจ้ะ ละเอียดดีแล้วใส่มายองเนสลงไป ปิดฝาปั่นอีกครั้งให้เข้ากัน เท่านี้ก็เรียบร้อยซอสจิ้มของเราง่ายไหมจ๊ะ นำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนการห่อปอเปี๊ยะ เตรียมแป้งปอเปี๊ยะให้พร้อม วางแฮมลงไปเลยจ้ะ จากนั้นวางเชดด้าชีส วิธีม้วนแป้งให้ม้วนไปสัก2รอบ จากนั้นพับแป้งด้านซ้ายและด้านขวาเข้าตรงกลางนะจ๊ะ แล้วก็ม้วนต่อไปจนสุดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วทาด้วยไข่แดงแล้วม้วนปิดเท่านี้ก็เรียบร้อย เสร็จแล้วเตรียมไปทอดกันเลย ขั้นตอนการทอด ใส่น้ำมันลงในกระทะเยอะๆเลยนะจ๊ะ เวลาทอดจะได้กรอบๆ จากนั้นนำปอเปี๊ยะที่ห่อไว้ลงไปทอดได้เลย เปิดไฟแรงคอยพลิกไปมาทั้งสองด้านจะได้ไม่ไหม้นั่นเอง ให้ปอเปี๊ยะมีสีเหลืองอ่อนๆก็ใช้ได้แล้วจ้ะ นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันรอไว้ได้เลย สีสวยน่ารับประทานมากทุกคน ปัญหาของการกินของทอดๆเลยก็คือน้ำมันจะเยิ้มฉ่ำจนทำให้เลี่ยน วิธีของเดียนก็คือให้เปิดไฟแรง และก็คอยพลิกไปมาอยู่ตลอดนะจ๊ะ เพื่อให้สีสวยเท่ากันและแป้งปอเปี๊ยะจะได้สุกเร็วขึ้น ทำให้ไม่ชุ่มน้ำมันมากนั่นเองจ้ะ เมื่อทอดเรียบร้อยแล้วรออะไรไปจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานจ้ากับเมนูของทานเล่นปอเปี๊ยะแฮมชีส จะจิ้มกับซอสมายองเนสซีฟู้ดสูตรเด็ดตัดเลี่ยนดี หรือจิ้มกับซอสมะเขือเทศน้ำจิ้มหวานต่างๆตามชอบก็เลิศไปหมด ทำเล่นในวันหยุดสบายๆ เจ๊หมู confirm ความฟินเลยจ้า ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า